สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หลายมื้อหลายเว็นเนาะบ่ได้มาทักทายนะพี่น้องส่วนมากกับวิดีโอกะเฮ็ดส่วนมากก็ออกไปหันมานี่เนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เด็กน้อยบ่อยู่ เด็กน้อยบ่อยู่บัดนี้ก็ ออกไปขายของนำพ่อน้องเจสสิก้าเนาะมื้อนี้พัด บ่ได้ไปพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปแต่ว่าข้อยก็งานหลายคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านโน่นนี่นั่นมื้อนี้ก็ไปอั่นทำความสะอาดสวนทำความสะอาดคอกไอ้กินิพิกเนาะเพราะว่าข้อยสิบ่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะพี่น้องข้อยก็สิเตรียม เตรียมของไว้สิไปรับเด็กน้อยพี่น้องข้อยสิไปรับเด็กน้อยอยู่อาหรับแมน คันแม่นบ่ติดโควิดเนาะพี่น้องเพราะว่าข้อยสิไป อ่าข้อยสิไปตรวจก่อนเนาะไปตรวจก่อนว่าติดติดหรือบ่ติดเนาะคันแม่นบ่ติดจั่งสิจั่งสิได้ไปเนาะคันแม่นคันแม่นติดโควิดเนาะข้อยก็สิให้เด็กน้อยมาเองพี่น้องสิให้เขาข้ามเรือมาเองแล้วก็สิไปรับอยู่ท่าเรือหั้นนะ <coughs> ช่วงนี้ก็ ไปตลาดเกือบซุมื้อพี่น้อง ไปตลาดวันอังคารวันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์ปกติแล้วมื้อนี้ข้อยก็สิไปแหละแต่ว่า อ่าเปลี่ยนใจพี่น้องเปลี่ยนใจเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่เรือนดีกว่าเนาะแล้วก็ มื้ออื่นก็ไปสิไปขายของอยู่ยอร์กมื้ออื่นวันวันเสาร์พี่น้องวันวันอาทิตย์ก็ ก็ไปอีกวันแทบสิบ่ได้อยู่เรือนเลยพี่น้องคอมเมนต์ก็บ่ได้ไปตอบเพราะว่าบ่มีเวลาเลยพี่น้องต้องขออภัยหลายๆเนาะ ไอ้ตื่นแต่ตีสี่พี่น้องตื่นแต่ตีสี่สามสิได้นอนก็ไอ้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มมันกลับมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เตรียมของไป อ่าเตรียมของกินของอยากเตรียมไปมื้อใหม่อีกนะพี่น้องมันก็เวลา แทบสิบ่มีเลยนะพี่น้องเนาะต้องขออภัยได้หลายหลายๆพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> ต้องขออภัยอีกละพี่น้องอภัยอภัยได้เลยอภัยข่อยนี่เลยพี่น้องเลยเพราะว่า อ่าเด็กน้อยถ่ายวิดีโอมาก็ใส่กล้องใส่กล้องเก่าข่อยนะพี่น้องใส่โทรศัพท์เก่าข่อยบัดนี้ก็ส่งมาทาง Messenger เนาะ ส่งมาทาง Messenger บ่เทื่อนี่นังเทื่ออันเฮาจาก Messenger ก็ส่งมาเข้าเครื่องข่อย จากเข้าเครื่องข่อยก็ส่งเข้าไปในอัน ไอ้ไอ้หยังอันแอปตัดต่อนะพี่น้องลางเทื่อมันก็ ตอนที่ส่งมามันก็มีเสียงอยู่บัดนี้พอเข้าไปในแอปตัดต่อแล้วมันก็บ่มีเสียงมันหายไป แต่จั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะบัดนี้มื้อนี้เจสสิก้าก็ส่งคลิปมาอีก บัดนี้ส่งคลิปมาอีกบัดนี้บ่มีเสียงบัดนี้พี่น้อง <laughs> คลิปที่ส่งมาบ่มีเสียงข้อยก็อุกอั่งอยู่ว่าสิเอ้าสิเฮ็ดจั่งใดดีหรือว่าก็สิอัดลงไปโลด บ่แน่ข้อยอาจสิอัดลงไปเลยนะพี่น้องอัดลงไปโลดแล้วก็บรรยายเอาจั่งซี้จักสิเฮ็ดจั่งใดนะถ้าถ้าเบิ่งเอาพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเมื่อวานนี่วันพฤหัสพี่น้องวันวันพฤหัสก็ไปย่างอยู่งาน antique เนาะของไอ้เนเน Newark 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 on Trent เนาะมันเป็นไอ้งาน antique ที่ใหญ่ ของยุโรปเขาล่ะพี่น้องเขาก็ไปย่าง โอ้ยเมื่อวานนี่เทิงฮ้อนพี่น้อง <laughs> ข้อยละสิเป็นลม ข่อยละสิเป็นลมยังว่าเป็นวิงวิงเป็นวิววิวเป็นจังไดบอกบ่ถูกนะเพราะว่าช่วงนี้ข้อยก็บ่สำบายเนาะ บ่สำบายหลังหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมานะพี่น้อง ข่อยก็คล้ายๆว่าอันวัคซีนตัวนี้มันอาจสิไปเอฟเฟกต์นะพี่น้องไปอ่าไอ คล้ายๆว่าสิไปเฮ็ดปฏิกิริยากับ อ่าร่างกายเฮาหม้องใดมันอ่อนแอนะพี่น้องคือจั่งของของของข่อยอ่อนแอก็คือโรคประจำตัวเนาะคันแม่นคันแม่นเอิ้นก็สิโรคประจำตัวเนาะเขาก็สิเป็นประมาณว่า สิเป็นเกี่ยวกับเหงือกนะข่อยนะสิมีสิมีไอ้ผลเกี่ยวกับเหงือกเหงือกอาจจะบวม เป็น gum disease อิหยังจังซี้นะที่ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น gum disease เนาะเหงือกบวมแบบ เหงือกมันสิเป็นมันสิคนเอเชียส่วนมากสิสิมีปัญหาเกี่ยวกับเหงือกนะเดน dentist หมอฟันเขาก็บอกว่าส่วนมากคนเอเชียนี่สิ เหงือกสิมีปัญหาซะส่วนมากเนาะเขาก็เป็นเขาก็เป็น gum disease เขาก็ไปหาหมอ หมอเขาก็ให้ antibiotic มาอีหยังเขาเอิ้นว่าอัน ให้ให้ยามาพี่น้องให้กินห้ามื้อ <coughs> อันไอ dentist เขาก็เขียนใบจ่ายยามาเขาก็ไปเอาอยู่คลินิกนะพี่นะคลินิกหม้องหม้องเขาจ่ายยาจ่ายหยังมันอยู่คนละหม้องเนาะคันแม่นบ้านเขาก็สิเอิ้นอยู่เภสัชนั่นนะพี่น้อง เขาก็สิกินห้ามื้อหมอบอกว่าห้ามื้อ <laughs> ห้ามื้อคันสมมุติว่าในกล่องน่ะมันเกินห้ามื้อเขาเอาออกเลยพี่น้อง เขาบ่ให้เขาบ่ให้เกิน เขาก็สิตัดออกเลยว่าห้ามื้อห้ามื้อมันมื้อละสามเม็ดมันเป็นจักเม็ดเขาก็นับนับนับมาแล้วเขาก็ให้เฮาซ้ำ ซ้ำที่ซ้ำที่หมอไอ้ dentist น่ะ เขาเขียนมาบอกในใบยาถ้าเป็นน้ำก็คือกันพี่น้อง น้ำนี่เขาก็คำนวณว่า ถ้าสมมติว่าอัน ให้กินจักมื้อจักมื้อคันเป็นน้ำเขาก็ถอกออกเลยพี่น้องบ่ให้เกิน <laughs> ก็ก็กลายว่า ไอ้คันห้ามื้อนี่เบิดพอดีเนาะคันคันสมมุติว่ามันหลายเกินนี่เขาถอกออกเลย พี่น้องเขาเทออก เขาเทออกให้เหลือซ้ำที่จำนวนห้ามื้อที่เราต้องกินน่ะนะ นั่นล่ะข้อยก็ เอามากินแล้วก็ดีขึ้นบ่ก็ไคแหน่จักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่ามันก็ยังมีเลือดไหลออก เลือดไหลออกอยู่นำไอ้ gum เฮาน่ะนะในในเหงือกอะนะเหงือกส่วนบนของเฮาน่ะ เพราะว่าของข่อยมันหมอบอกว่าอุ้ย very weird เพิ่นว่าไอ้ไอ้เหงือกข่อยนั่นมันมันผิดปกติว่าซั่นซะพี่น้อง มันก็เป็นเห็นแต่หัวข่อยบ่เห็นหัว มันแบบ weird น่ะนะคืออันปกติแล้วเหงือกบวมก็สิบวมเป็นทีๆไปแต่ของข่อยบวมสองหม้องสามหม้องพร้อมกันเลยนะเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิ อัดข่อยจะเอาคลิปเจสสิก้ากับแมทธิวไว้ถ่ายคลิปนี่ล่ะมันจะง่ายเนาะมันจะสิได้ <laughs> มันจะสิได้เข้าใจกันเนาะว่าว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไอ้ไลฟ์วิดีโอเนาะสำหรับถ่ายทอดสดก็อย่าฟ้าวพี่น้องช่วงนี้ยังยุ่งแฮงอะนะพี่น้องต้องขออภัยไว้ได้หลายเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิมาไลฟ์คุยกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ